เคยมีอาการปวดที่บริเวณหัวไหล่เวลาที่เรายกแขนแทบสะดุ้งอึ๊บขึ้นมาแบบนี้เลยไหมครับแต่ก็สามารถยกได้สุดนะครับหรือบางครั้งเนี่ยนอนตะแคงทับตื่นขึ้นมามีอาการปวดตึงที่บริเวณหัวไหล่แต่ยกเอี้ยวมือก็ได้นะแต่มันจะขัดขัดตลอดเวลาใครที่เป็นอาการแบบนี้อยู่เนี่ยอาจจะเป็นโรคเอ็นหัวไหล่อักเสบนะครับหรือว่าเอ็นไหล่ฉีกเลยนะครับใครที่มีอาการนี้อยู่อย่าเพิ่งตกใจนะครับต้องผ่าตัดหรือเปล่าเราจะมาสอนวิธีการจัดการอาการปวดไหล่จากเอ็นไหล่อักเสบแบบนี้แหละครับแบบง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านกันครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับอาการปวดไหล่จากการที่ยกแขนขึ้นแบบนี้แล้วมันขัดเนี่ยจริงๆเขาเรียกว่าโรคเอ็นไหล่อักเสบครับซึ่งมันพบได้ตอนที่อายุเริ่ม40ขึ้นไปนะไม่เป็นไรอายุ40เนี่ยพบเฉลี่ย 20-30% แล้วนะครับแล้วพบผู้หญิงมากกว่าผู้ชายด้วยแล้วเขาบอกว่ามีแนวโน้มมันจะเยอะขึ้นด้วยนะพออายุเริ่มสูงขึ้นพวกนี้ก็จะเป็นมากขึ้นครับมาดู pathology ของมันก็คืออย่างนี้ครับเอ็นไหล่ที่สำคัญมันจะมี4มัดถ้าจำได้ก็คือ rotator cuff เนาะก็จะมีกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังตรงนี้เป็น supraspinatus แล้วก็ infraspinatus ที่อยู่ข้างล่างแล้วก็ teres minor ที่อยู่ทางด้านหลังมันทำหน้าที่คือกางแขนออกครับกางแขนออกแล้วไอ้ตัวล่างก็จะหุบแขนเข้าแล้วหมุนแขนไปทางด้านหลังอีกอันนึงที่สำคัญก็คือ subscapularis แต่ตัวที่ขาดบ่อยๆเลยก็คือตัว supraspinatus เนี่ยขาดบ่อยมาจากอะไรมาจากการใช้งานยกของนอนตะแคงทับบางคนนอนตะแคงทับก็ทำให้ปวดได้นะครับใครที่ทำงานหนักๆยกของเหนือหัวหรือว่ายกของระดับไหล่บ่อยๆจะทำให้มีอาการเจ็บฉีกขาดแล้วก็ทำให้ปวดได้นี่เราจะ test อย่างไรว่าเราเป็นนะวิธีการ test ก็ไม่ยากทำง่ายๆเลยเราเทียบแขนสองข้างกันอย่างนี้นะเรายกแขนขึ้นมาประมาณสัก60องศาเนี่ยถ้าใครที่เริ่มมีอาการขัดหรือมีอาการตึงปวดเนี่ยให้ยกต่อไปแล้วก็แนบขึ้นมาหูอาการมันจะหายไปตอนช่วงที่ประมาณสัก120แล้วนี่คือ painful arc นะครับซึ่งอาการจะเป็นได้กับคนที่มีปัญหาเอ็นไหล่อักเสบแต่ยกได้สุดนะมันต่างกันกับไหล่ติดนะครับอีกอันนึงถ้าเราอยากรู้ว่าเราเป็นไหมเราลองทำนี้ครับแล้วเราหมุนลงมาในลักษณะนี้ครับถ้าเราหมุนแล้วเรามีอาการขัดที่หัวไหล่อันนี้อาจจะเป็นดังนั้นใครที่มีอาการเป็นอยู่เดี๋ยวเรามาทำท่าที่นักกายภาพเขาสอนให้ทำประจำผมจะสอนประมาณ5ท่าแล้วเดี๋ยวผมแถมท่าพิเศษให้สำหรับคนที่อาการมันดีขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่อาการยังปวดมากยังเป็นมากมาทำแบบนี้ดีขึ้นแน่นอนวิธีการอย่างแรกเราใช้ ดัมเบลหรือขวดน้ำเนาะสมมุติว่าผมปวดไหล่ข้างขวาก็จะใช้การเหวี่ยงอย่างนี้เรียกว่า pendulum exercise คือเราจะก้มหลังนิดนึงเพื่อเปิดให้หัวไหล่มันไปข้างหน้ามันจะเปิดไหล่มากขึ้นแล้วมันจะขยับได้มากขึ้นถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยมันเปิดไม่เปิดนะก็เปิดไปข้างหน้านิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวข้อไหล่เนี่ยมันฟรีแกว่ง50 ครั้งหน้าหลังนะครับแล้วก็แกว่งอีก50 ครั้งซ้ายขวาอาการของโรคนี้เนี่ยบางครั้งมันจะมีอาการปวดเวลาที่เรานอนตอนกลางคืนแล้วก็นอนตะแคงทับก็จะปวดเนาะหรือบางคนนะอาจจะไม่ปวดตอนนอนตอนกลางคืนแต่ว่าจะปวดตอนใช้งานครับอีกอันนึงครับหมุนทำประมาณ50พวกนี้มันไม่ได้ใช้แรงเยอะแล้วก็หมุนเยอะๆเลยก็ได้ นี้นะครับแล้วหมุนกลับอีก50บางคนมีเสียงที่ข้อไหล่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็จะมีอาการปวดด้วยเวลาที่ใช้งานเนี่ยนี่คืออาการของเขาเลยนี่ท่าที่1ได้นะลองไปใช้ดูนะครับแล้วแชร์เก็บไว้เนาะต่อมาท่าที่2ครับเดี๋ยวเรามาทำที่กำแพงกันท่าที่2ก็ไม่ยากให้เรายืนชิดกำแพงในลักษณะนี้แล้วทำติดสมมุติผมปวดไหล่ข้างซ้ายนะเอาแขนติดไปอย่างนี้เลยแล้วเราก็สไลด์แขนขึ้นแบบนี้ แล้วก็ลงแค่นี้เองครับทำ10 ครั้งเป็น1เซตแล้วก็ทำเซต2เซตก็พอนะครับมันจะรู้สึกตึงไหล่มากแล้วก็สบายมากนี่คือ wall slide นะครับแบบนี้นะครับจะย่อเข่าไปด้วยเพื่อจะได้แรงเยอะขึ้นก็ได้นะจะได้แบบออกแรงที่ขาไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครที่รู้สึกปวดมากปวดไหล่มากแล้วก็เอาแค่นี้ก่อนแต่ถ้าใครทำแล้วรู้สึกจะต้องรู้สึกยังไงต้องรู้สึกว่ามันปวดมากขึ้นได้นะปวดมากขึ้นได้แต่ไม่เกินสัก 30% แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วอาการปวดที่มีต้องหายไปต่อมาท่าที่3ครับท่าที่3ทำท่านี้ครับเอาผ้านะเอาผ้ามาวางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็เอาแขนนะวางตรงนี้แล้วเกร็งไหล่ดันออกไปดันออกไปเกร็งหัวไหล่ตรงนี้ออกแรงต้านออกแรงดันไหล่แค่นี้นี่คือคนที่มีอาการปวดช่วงแรกๆควรจะต้องทำพวกนี้เป็นรูทีนเลยอาทิตย์หนึ่งทำประมาณสัก 5-6 วันเลยนะครับพักได้วันหนึ่งถ้าเผื่อว่าใครเก่งไม่ปวดก็ทำไปทุกวันเลยก็ดีนะครับวันละรอบก็พอทำตอนเย็นตอนเช้าก็ได้นะครับเกร็งที่หัวไหล่ค้างไว้นับ1ถึง5ผ่อนถ้าใครเก่งหน่อยทำถึง 10ถึง15 ได้แล้วก็ทำเป็น section เนาะ1ถึง5 10 ครั้งเป็น1เซตถ้า1ถึง10 ก็อาจจะสัก 5 ครั้งก็ได้1ถึง15 ก็ลดจำนวนครั้งลงมันจะช่วยตัวกล้ามเนื้อที่ใช้ในการกางแขนนะมันสมานเร็วขึ้นแล้วมันก็จะเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อมันมากขึ้นโอเคไหมพอได้เนาะต่อมาท่าอีกตัวนึงที่เราควรจะต้องทำคือท่านี้ครับดึงสะบักเข้าหากันสมมุตินะผมทำท่ายืนแบบนี้ก็ได้อะทำท่ายืนผมจะบีบสะบักเข้าหากันเขาเรียกว่า scapular retraction ต้องดูด้านหลังตรงนี้คือโดยปกติแล้วสะบักมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเราเหยียดแขนสะบักเวลาเราเกร็งสะบักมันจะต้องเข้ามาชนผมทำงี้แล้วผมเกร็งสะบักเข้าแล้วก็เหยียดออกเกร็งสะบักเข้าแล้วเหยียดออกแบบนี้10 ครั้งเป็น1เซตครับเหยียดออกโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวผมทำท่านอนให้ดูถ้าทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเหมือน cat cow เลยคล้ายๆกันก็คือโก่งหลังครับโก่งหลังขึ้นสุดเลยโก่งที่ข้างบนเนี่ยแล้วก็ดึงสะบักเข้าหากันแต่เราจะไม่เน้นที่เอวแล้วเราจะเน้นที่ตัวสะบัก10 ครั้งเป็น1เซตแบบนี้อีกท่าหนึ่งท่าสุดท้ายสำหรับท่าที่5สำหรับคนที่มีอาการปวดเยอะๆนอนครับเอาแขนข้างที่มีอาการปวด ไว้ข้างใต้แบบนี้เสร็จแล้วใช้แขนอีกข้างหนึ่งนะจะคล้ายๆกับไหล่ติดเลยเนาะกดแขนลงจะตึงที่บริเวณสะบักมากคือเรายืดนะยืดเบาๆไม่ต้องไปให้สุดนะครับเอาเท่าที่ได้เนาะก็ยืดรู้สึกตึงๆค้างไว้นับ1ถึง5แล้วผ่อน1ถึง5อย่าทำจนแบบรู้สึกกล้ามเนื้อฉีกเนาะมันจะยิ่งปวดนะครับก้มไปข้างหน้านิดนึงนะประมาณนี้นี่แค่นี้เอง5ท่าที่นักกายภาพเขาจะสอนเป็น basic เลยทีนี้เรามาดู advance คืออะไรเราจะใช้ในกรณีที่เราปวดลดลงแล้วแต่เราอยากหายอะเพราะว่าพอเราไปทำมันยังขัดๆหน่อยแต่เราอยากต้องให้มันแข็งแรงขึ้นเราก็จะเพิ่มความแข็งแรงเขาครับจากท่าเมื่อกี้ยกตัวอย่างเอาง่ายๆท่าเมื่อกี้เลยผมจะเอาข้างที่ปวดอยู่ข้างบนแล้วนะทีนี้ผมไม่ได้เอาไปข้างล่างเราจะไม่ยืดละเราจะเป็นการออกกำลังกายเราจะเอาผ้านะอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็แนบไว้เสร็จแล้วนะครับเอาแขนนะประมาณนี้นะเกร็งแขนยกประมาณนี้แล้วก็วางลงไม่ต้องลงไปต่ำมาก แบบนี้ 10 ครั้งเป็น1เซตครับ5มันจะเริ่มล้าที่ไหล่ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกปวดมากขึ้นอย่าลืมครับ 30% ถ้าเกิน30หยุดได้ละแต่ถ้ายังไหวก็โอเคพอทำเสร็จแล้วพักอาการปวดต้องดีขึ้นต้องเบาแล้วก็ดีขึ้นนี่คือท่าที่1แล้วก็เซตที่2เซตที่3ได้แล้วแต่ความสามารถของเรานี่ท่าที่1ท่าที่2เราสามารถใช้ ยางยืดครับแบบนี้ อย่างนี้ครับแล้วเราก็เกร็งที่ตรงนี้เราก็ดึงออกข้าง แบบนี้ผ่อนกลับมาปวดไหล่ข้างขวานะครับจับไหล่อันนี้จับไปเฉยๆดึงออกข้าง กลับมาแบบนี้ ดึงออกข้าง กลับมาท่าที่3ครับอย่างนี้ครับเหมือนเดิมยางยืดเนี่ยจะดีมากเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ใช้แรงต้านได้ง่าย ขึ้นไป แล้วก็กลับมาช้าๆขึ้นไปฟืบ กลับมาช้าๆประมาณนี้ครับสำหรับท่าของคนที่มีอาการปวดแบบ advance ขึ้นมาจริงๆมีท่าเยอะนะแต่ว่าเอาเท่านี้ก่อนและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.